มาทุกคนวันนี้ มาทำ ดาบคู่โอเด้ง part หนึ่ง เพราะว่าเคยทำยามะ part หนึ่ง part สองไปแล้ว ตอนนั้นทำเพราะอยากได้คู่โอเด้ง อย่างแรกเลย re stat ตอนนี้ ตอนนี้อัพเป็น bloxfruit ต้องเปลี่ยนเป็น sword อมเอิมเอิม re stat โอเค อัพเสร็จแล้ว ดาบแรงละ วัน นี้มาฟาร์มยามะก่อน ตอนนี้มีหนึ่งร้อย ยี่สิบหก mastery ไป test ก่อนตีทีละเท่าไหร่ สองพันเจ็ดร้อย skip ไปตอนถึงโลกสาม เลย ถึงโลกสามละ อืม เออ ไป เกาะเค้กแลนด์ดีกว่าไปตีบิ๊กมัม เออ อ้าว อ้า อันนี้มา Sea of Thieves เค้กแลนด์อยู่ตรงนั้น แล้วทำไมมันมาเกาะนี้วะ อ๋อ มันคือรวมกันหมดเลย เออเออเออ อีกครึ่งชั่วโมง ไปตีกี้เอาโพส มีผลพัดทออีกอันไหม ไม่มี ไม่กินผลพระดีกว่า อืม ตี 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 เออเออ เออ ตาย คือ มาพึ่งเรือรัว ตัวละหนึ่งมาร์ท น่าจะต้องถึงสี่ร้อยมาร์ท เมื่อไหร่จะเดินมามอน อืม ฟัน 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 โอ้ สืบ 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 คลิปกี่นาทีแล้วเนี่ย สี่นาที คลิปหน้าเล่นแมปอะไรดี ฟาร์ม เออ เพิ่งเคยทำดาบคู่โอเด้งครั้งแรก จำไม่ได้ว่าเคยทำไป quest หนึ่งแล้วเปล่า ไม่เคย โอ้ย ผลต่อไปจะ rework คือผลอะไร เปิดเผา ได้ skill ต่อมาละ ชิวๆเผ่าเปิด มอนเดินมาเร็วๆ Hellish Slash อืม ขัง monster ไว้แล้วใช้ skill C ดีกว่า เฮ้ย โห หมุนติ้ว ภารกิจดาบคู่โอเด้งจะสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ ตั้งชื่อปกคลิปไว้ก่อน ทำยากมากเลย โอ้ เอาเมาส์มาบังตรงนี้ ซิกเซเว่น วันนี้เอาถึงสองร้อยมาร์ทพอ อองอองออง ฟืบ เสียดาย ดาบเรนโกคุ หาโคตรยากสุดท้ายไม่ได้ใช้ นี่ไงสองร้อยเจ็ดเจ็ดมาสเตอรี่ ฟันฟันหนึ่งร้อยแปดสิบมาเตอรี่ อืม ปิดไมค์ก่อนอาจจะได้ยินเสียงรบกวน อืม <laughs> อมไว้ อืม เพิ่งกลับจากโรงเรียนวันนั้นน่ะ ก็มาอัดคลิปเลย เฮ้อ เสียสองพันห้าค่าหัว ค่าหัวจากคลิปที่แล้วหายเลย ไฟไฟหมักก๊อต หายไปไหนหลายตัว เกือบตาย เอ๊ะ นี่ไง เอ้า เออ วาร์ปทะลุ ฟัน ปาด เกือบตาย ปาด ตายไปตัวหนึ่ง ปาด ไปปิดคลิปที่เกาะไฮด้าดีกว่า สะพานมังกร สำหรับคลิปนี้ก็จบ